วันนี้เรามาพบกับ SUV Crossover สียอดนิยม สีขาวมุกหลังคาดำ รถสภาพเหมือนใหม่ ราคาประหยัดไปถึง สองแสนสี่หมื่น บาท คุ้มแค่ไหนไปดูกัน สวัสดีครับ วันนี้ กับ My Boy กับอีกหนึ่งคลิปนะครับ กับเจ้าคันนี้เลยครับ TOYOTA C-HR หนึ่งจุดแปด ตัวมิดคันนี้นะครับ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับ สภาพใหม่มากๆนะครับ เพราะว่ารถแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับ โอเค มาดูดีไซน์ด้านหน้าของคันนี้กันเลยดีกว่าครับ คันนี้นะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับจะมีไฟ Daytime Running Light นะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ซึ่งดีไซน์ของ Daytime Running Light แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ออกแบบมาได้เท่มากนะครับ มาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็นกันชนนะครับ พร้อมกับรังผึ้งนะครับ ปกติแล้วรังผึ้งจะอยู่ประมาณตรงกลางนะครับ แต่คันนี้อยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อเพิ่มความโฉบเฉี่ยว และทรงสปอร์ตให้กับคันนี้นะครับ พร้อมกับตรงนี้นะครับ ดูเหมือนช่องลมนะครับ เหมือนทรงรถสปอร์ตนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับ เซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับ ด้านข้างคันนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ ก็มาดูที่ล้อแม็กเลยครับ ล้อแม็กคันนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ซึ่งดีไซน์ของล้อแม็กคันนี้นะครับ ก็โฉบเฉี่ยวและสปอร์ตเข้ากับรถมากนะครับ ด้านข้างของรถคันนี้นะครับ กระจกข้างนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับตัวรถเป็นสีขาวครับ อย่างที่บอกไว้เมื่อต้นคลิปนะครับ คันนี้นะครับเป็นสีขาวมุกนะครับ ตัดกับหลังคาดำ ดีไซน์ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งส่วนตัวนะครับผมคิดว่าเท่มากนะครับ สีขาวหลังคาดำนะครับ และรถคันนี้นะครับยังรับรองน้ำมันนะครับ อี แปดสิบห้า นะครับ ต้องบอกว่า อี แปดสิบห้า นะครับ ประหยัดมากนะครับ ด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับสปอยเลอร์พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามด้านบนนะครับ สปอยเลอร์ก็ออกแบบมาได้โฉบเฉี่ยวนะครับ และด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับกันชนล่างเซ็นเซอร์อีก สี่ ตัวนะครับ ด้านหน้า สี่ ตัว ด้านหลังอีก สี่ ตัว พร้อมเม็ดทับทิมสะท้อนแสง สาม จุด เป็นไงบ้างครับ ด้านหลังของคันนี้ดูเท่โฉบเฉี่ยวมากขนาดไหน ภายในของด้านหลังนะครับ ก็ถือว่าไม่แคบนะครับ ที่สามารถที่จะใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ แม่แรง ยางอะไรไม่มีนะครับ เพราะว่าคันนี้นะครับใช้เป็น แบบปะยางเรียบร้อยแล้วครับ อุปกรณ์ครบนะครับ น้ำยาพร้อม และคันนี้นะครับ ถ้าหากใส่ของไม่พอนะครับ ยังสามารถพับเบาะลงไปเพิ่มได้นะครับ โอเค มาดูกันที่ด้านหลังของคันนี้นะครับ ว่ากว้างขนาดไหนนะครับ ผมนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ก็ถือว่านั่งสบายเลยนะครับ ด้านหลัง legroom นะครับยังยืดได้นะครับ สบายไม่มีปัญหานะครับ ส่วน headroom นะครับก็ยังกว้างนะครับ ถือว่าสบายเลยครับ เดินทางไกลก็สามารถนั่งได้สบายนะครับ ด้านหลังนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ด้านหลังสามารถพับเบาะได้นะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็น หกสิบ สี่สิบ ครับ พับได้ เพื่อใส่ของได้เพิ่มมากขึ้นนะครับโอเคมาดูภายในของเจ้าคันนี้กันนะครับนี่ครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นคอนโซลข้างนะครับก็ตกแต่งออกมาได้สวยเลยนะครับและด้านข้างนะครับต้องบอกว่าเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานนะครับ สามารถที่จะพับกระจกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดทิ้งไว้ออโต้ก็คือพับตอนจอดหรือว่าพับเลยก็ได้ครับปรับกระจกไฟฟ้าด้านข้างนะครับปรับตรงนี้ได้เลยไม่เป็นปัญหาโอเคมาดูกันที่ด้านในดีกว่านะครับ โอเคครับเราจะเห็นนะครับว่าภายในคันนี้นะครับออกแบบมาได้ทันสมัยและดูสปอร์ตมากนะครับ ดูได้จากคอนโซลหน้ามาถึงคอนโซลกลางนะครับ และด้านคอนโซลกลางนะครับก็จะมีหน้าจอสัมผัสนะครับและพวงมาลัยคันนี้นะครับยังเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมีปุ่มสำหรับช่วยอำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเลือกโหมดนะครับ trip A trip B นะครับก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยกดย้อนกลับนะครับและยังมีออปชันอีกมากมายเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็คันนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ Super ซี วี ที เจ็ด Speed นะครับคันนี้สำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีโหมดไม่ว่าจะเป็นโหมด traction นะครับแล้วก็โหมด handbrake hold นะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะครับในการเดินทางนะครับ โอเคมาดูกันที่หน้าจอคันนี้ดีกว่าครับโอเคครับแล้วคันนี้นะครับหน้าจอสัมผัสนะครับก็ยังมีโหมดมากมายนะครับ ที่ผมชอบนะครับก็คันนี้นะครับสามารถที่จะเอียงขึ้นเอียงลงได้ตามลำดับสายตาที่เราต้องการนะครับเวลาขับรถนะครับและคันนี้นะครับก็ยังสามารถเปิดจอนะครับเพื่อใส่แผ่น ซี ดี ตรงนี้ได้เลยนะครับและยังมีโหมดอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับวิทยุนะครับ media นะครับ AirPods ดี ที วี เอช ดี เอ็ม ไอ Bluetooth นะครับและโทรศัพท์นะครับก็ถือว่าโหมดนะให้มาครบมากนะครับ แล้วก็ยังมีเว็บเบราว์เซอร์นะครับสามารถเชื่อมต่อเน็ตนะครับเปิดดูเว็บเบราว์เซอร์ได้ผ่านตรงนี้เลยครับพร้อมกับ Miracast Mirror Link นะครับที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับและสามารถดูวิดีโอหรือ คลิปได้ทางนี้เลยนะครับมาพร้อมกับข้อมูลรถนะครับว่าข้อมูลรถตอนนี้เป็นยังไงบ้างขาดตกบกพร่องอะไรบ้างนะครับ มาดูกันที่หน้าปัดนะครับหน้าปัดดิจิตอลตรงคันนี้นะครับสามารถที่จะปรับโหมดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่นะครับสามารถเลือกโหมดได้ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับเนี่ยครับโหมดสปอร์ต หรือ eco นะครับในการประหยัดน้ำมันก็ถือว่าดีเลยนะครับและคันนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะปิดเซ็นเซอร์ได้นะครับเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังหากเวลาถอยเราหนวกหูรำคาญนะครับก็สามารถปิดไว้ได้ครับเพื่อไม่ให้มีเสียงรบกวน Vehicle Setting นะครับสามารถ set up ยานพาหนะได้ครับว่าอยากให้เซตยังไง แล้วก็สามารถนะครับที่จะปรับภาษาได้ด้วยไม่ว่าจะเป็น นี่ครับ ภาษานะครับก็มีเยอะนะครับ ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศสอะไรก็ว่าไปแต่ภาษาไทยยังไม่มีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หน้าปัดของเจ้าคันนี้ครับ และคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กิโลนะครับ รถใช้ปีกว่านะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เราไปดูนี่ห้องเครื่องของคันนี้กันนะครับ นะครับ ต้องบอกว่าฝากระโปรงของคันนี้นะครับ ดีไซน์ออกมาได้สวยนะครับ เพราะว่าดีไซน์ออกมาเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับ นี่ครับ เท่มากนะครับ โอเค มาดูของห้องเครื่องคันนี้กันนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบนะครับ ขนาด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี นะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ ต้องบอกว่าเครื่องคันนี้นะครับ ไม่เบาเลยนะครับ สามารถเดินทางในเมืองก็สบายนะครับ หรือเดินทางต่างจังหวัดก็ไม่มีปัญหาครับ โอเค ตะเข็บคันนี้นะครับ ยังเดิมๆนะครับ สติกเกอร์จากโรงงานแปะครบนะครับ เดิมๆเลยนะครับคันนี้ และที่สำคัญนะครับน็อตนะครับไม่เคยขยับครับคันนี้ ต้องบอกว่าคันนี้นะครับ ทั้งสวยใหม่แล้วก็เดิมมากนะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่เราได้ชมเจ้าคันนี้กันแล้ว ถูกใจหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จากรถใหม่ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้นะครับ ประหยัดไปถึง สองแสนสี่หมื่น บาทเลยนะครับ ใครนะครับที่สนใจคันนี้นะครับ ก็รีบติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก หก หรือ ไลน์ ไอ ดี มายบอย ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม นะครับ และฝากติดตามช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ที่ช่อง YouTube และแฟนเพจรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับ และคลิปต่อไปจะเป็นรถอะไรที่ผมจะมารีวิว ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ